ไหนน้องรักชัย ได้สี่เดือนครึ่ง ลูกพี่ปีนังราชาโยนคู รองหัวหน้าค่าย มันห้าวจัดไอ้น้องรักทั้ง โยนจะได้ครูสับอย่างเดียวเลย มันได้เหมือนพ่อมันเลย ทนไม่ไหวแล้วน้อง ดอกคอเพิ่งมีสองเม็ดเลยขาวๆเลยเนี่ยๆดูดูนะ <laughs> จับมัดขาขึ้นชานทันทีเลย มันดอแต่เล็กๆอ่ะ เนี่ย ลูก พี่ปีนังเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่มากเลยน้อง สมบูรณ์มากเลย ได้สี่เดือนกว่าๆสี่เดือนครึ่งจับขึ้นทันทีเลย เนี่ย มันดอนัก ทั้งขันทั้งคูเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ย ตัวนี้แหละ ความหวังของจังหวัดไอ้น้องรักเอ้ย น้องชัยสารคาม คอยดูนะน้อง ลูกพี่ปีนังอ่ะ พอจับดู บินดอกบินดอกพอจับเบิ้งก็ซื้อจับเบิ้ง จับดูเฉย กำลังห่าวหลายหนุ่มน้อย ไอ้หนุ่มน้อยห้าวหลาย เชียร์นะน้อง